สวัสดีค่ะ วันนี้ยายฝนมีเมนู แกงเนวผู้ไทยเด้อค่ะ เนวผู้ไทย แกงแมงละงำภาษา ภาษาไทยก็แมงละงำนะคะ มีอีปูด้วย มีกุ้งด้วยนะคะ ใส่ข้าวเบือ ใส่ใบสะพู ใส่พริกหกเจ็ดเม็ด ใส่น้ำปลาร้าใส่ขนอนะคะ แมงละงำแกงเหนียวมาเด้อ กำลังเดือดฮ้อนฮ้อนแซ่บๆน้ำเดียวเด้อ รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้เดือดก่อนแล้วก็มาชิมด้วยกันมากินด้วยกันนะคะ ว้าวว้าวว้าว แกงเหนียว เหนียวตัวใหญ่นะคะ ภาษาไทยว่าแมงละงำนะคะ ว้าวว้าวใส่ใบผัก ใส่ใบอีตู หรือใบแมงลัก ภาษาไทยเรียกใบแมงลักนะคะ ใส่แล้วก็ ใส่ด้วยกันเลย แล้วก็ เอาขึ้น ตั้งเตาแก๊ส แล้วก็ พอเดือดเดือดพอ ของสุกแล้วก็ชิมรสนะคะ เราให้เดือดก่อนนะคะว้าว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  อาหารอีสานบ้านเรานะคะ แซ่บๆเดียวเด้อนัวนัวยั่วยั่วว้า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 ว เดือดแล้วนะคะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ว้าวว้าวว้าว อาหารอีสานของแซ่บบ้านเฮานะคะ มีลูกเขียดน้อยด้วยนะคะ มันจะนัวนะคะ ถ้ามีลูกเขียดมีอีปู ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ ใบอีตูใบแมงลัก แซ่บๆนัวๆยั่วๆนะคะ เมนูวันนี้สุดยอดอาหารอีสานหากินยากนะคะ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วว้าวว้าวต้องยกโทรศัพท์สูงหน่อยนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ พร้อมจะเสิร์ฟพร้อมจะชิมแล้วค่ะ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวขอบคุณค่ะ